สวัสดีค่ะ เช้านี้มาก้าวทันไอทีกับดิฉัน Sresuda วินิจสุวรรณค่ะ เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมานะคะ ประชาชนในอินเดียใน สามสิบแปด เมือง สิบห้า รัฐ อาจได้รับผลกระทบจากการไม่สามารถรับชมโทรทัศน์ที่บ้านได้นะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าเกิดเหตุการณ์จอดำนั่นเองค่ะ เพราะว่าที่อินเดียนั้นขณะนี้กำลังอยู่ในเฟสสองของการออกอากาศจากอนาล็อกไปสู่ระบบดิจิตอลนะคะ ซึ่งเขาเริ่มกันมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วแล้วค่ะ ในหลายเมืองด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเดลีหรือว่ามุมไบค่ะ เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมาสื่อมวลชนลงข่าว หากประชาชนในอินเดียไม่ติดตั้งอุปกรณ์รับสัญญาณ หรือแปลงสัญญาณโทรทัศน์ดิจิทัล จะทำให้เกิดเหตุการณ์จอดำไม่สามารถรับชมรายการโทรทัศน์ได้สำหรับการรับชมโทรทัศน์ดิจิทัลในอินเดียนั้น ต้องชมผ่านอุปกรณ์ Set Top Box ที่ทำหน้าที่แปลงสัญญาณให้โทรทัศน์ที่บ้านรับชมรายการแบบดิจิทัลได้ ไม่ว่าจะเป็นการชมผ่านดาวเทียมหรือเคเบิลก็ตาม ซึ่งชาวอินเดียบางคนไม่พอใจที่ต้องจ่ายเงินเพิ่มสำหรับค่ากล่อง Set Top Box แม้โทรทัศน์ดิจิทัลนั้นจะทำให้ชาวอินเดียสามารถรับชมรายการต่างๆได้มากนับร้อยช่องก็ตาม
Television entertainment.
ที่เว็บไซต์ของผู้ให้บริการโทรทัศน์ดาวเทียมรายใหญ่ในอินเดียออกแพ็กเกจสำหรับผู้ซื้ออุปกรณ์ Set Top Box พร้อมมีวิดีโอแนะนำการใช้อุปกรณ์กล่อง Set Top Box รีโมทคอนโทรลที่ใช้ควบคุมได้ทั้งโทรทัศน์และกล่อง มีฮาร์ดดิสก์สำหรับบันทึกรายการ มีการทำการโฆษณาประชาสัมพันธ์ ประสบการณ์ใหม่ในการรับชมรายการคุณภาพ เอช ดี และผังรายการแบบ Interactive ที่ทางรายการของเราเคยแนะนำมาแล้วค่ะ
Magic.
ค่ะสำหรับที่ประเทศอินเดียนะคะอุตสาหกรรมโทรทัศน์นั้นนับเป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่อันดับต้นๆของโลกเลยนะคะมีกำหนดการเปลี่ยนผ่านจากอนาล็อกไปสู่ดิจิทัลภายในสิ้นปีหน้าค่ะซึ่งทางรัฐบาลมีการทำความเข้าใจกับประชาชนด้วยการทำโฆษณาประชาสัมพันธ์รวมถึงการส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส ด้วยค่ะ เอาละค่ะช่วงนี้ไปติดตามเรื่องอื่นๆกันต่อนะคะจากช่วงพาเหรดไอทีโดยน้องแปมค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องแปมเปรี้ยวพรทรัพย์แสนยากรพาเหรดไอทีค่ะ บริษัทเยอรมันโชว์หุ่นยนต์จำลองแมลงปอบินไปมาได้อิสระและลอยตัวกลางอากาศได้อย่างที่เห็นนี้ค่ะ ตัวใหญ่กว่าแมลงปอจริง สิบ เท่า ยาว สี่สิบสี่ เซนติเมตร แต่หนักแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กรัม ติดเซอร์โวมอเตอร์ แปด ตัว กางสี่ปีกบินด้วยความถี่เท่ากับแมลงปอจริงๆ บังคับได้แบบไร้สายผ่านสมาร์ทโฟน ขั้นต้นผลิตไว้เพื่อการศึกษาค่ะ ตาไม่ฝาดหรอกค่ะ นี่คืออุปกรณ์ไฮเทคคู่กายมาพร้อมให้ลิ้มลองในรูปแบบชุบแป้งทอด กรอบอร่อย ผลงานของศิลปินชื่อเฮนรี่ในบรุกลินสหรัฐค่ะ เห็นทอดมาสักขนาดนี้ดูไปดูมาก็น่ากินนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะน้องแปมค่ะช่วงท้ายรายการของเรานะคะปิดท้ายกันในช่วง ไอทีเด็ด โดยคุณโยแวร์ค่ะส่วนคุณผู้ชมที่พลาดชมรายการของเราตั้งแต่ต้นนะคะไปชมย้อนหลังกันค่ะที่ ดับเบิลยู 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 dot mcot dot net เช้านี้ดิฉัน Sresuda วินิจสุวรรณลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ในยุโรปที่มีการใช้ระบบการออกอากาศโทรทัศน์ดิจิตอล ดี วี บี ที เขามีการสร้างเว็บนี้ขึ้นมาให้ตรวจสอบความแรงของสัญญาณในแต่ละพื้นที่อย่างละเอียดมาก เข้าไปศึกษากันไว้ก่อนที่ไทยเราจะได้ใช้นะครับ ที่ dvbtmap.eu.